มาครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็มาแนะนำไอ้ยาฉีดกล้วยเล็กๆน้อยๆเนาะ อันนิดนึงพอก่อน ยาฉีดกล้วยของเราอะเราฉีด มีอยู่สองสูตรเราจะฉีดสูตรหนึ่งกับสองสลับกัน โดยที่เราฉีดสูตรหนึ่งแล้วเราก็จะเว้นสองวัน แล้วเราก็จะฉีดสูตรสอง แล้วเราก็เว้นสองวันแล้วก็ไปฉีดสูตรหนึ่งอีกเราจะสลับกันไปแบบนี้ ส่วน ใครที่ รู้อยู่แล้วทำกล้วยสวยอยู่แล้วก็ไม่ต้องดูก็ได้นะ เพราะถ้าดูแล้วเดี๋ยวก็จะมา เม้นอย่างนั้นอย่างนี้เอ้ย มึงใช้สูตรนี้แม่งไม่ได้เรื่องหรอกสูตรกูสวยกูใช้แบบนี้กูใช้แบบนี้ดีกว่าแบบนี้ดีกว่าแบบนั้นดีกว่าเรื่องของมึงเลยครับ เพราะผมใช้ สูตรนี้ของผมแล้วกล้วยผมสวย ผมบอกเฉพาะคนที่อยากรู้ในสูตรของผมนะ ส่วนใครที่ไม่อยากรู้ก็ ไม่เป็นไรครับ วันนี้เราก็เดี๋ยวจะบอกเอา ในสูตรหนึ่งของผมอะก็จะมี ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ ซิงค์ครับ ผมจะใช้เป็นประจำผมใช้ทั้งปี ก็ไม่ได้ใช้มากมาย แค่อันนี้อันนี้คือตะปูนะตะปูเราแค่จิ้มเข้าไปหน่อยนึง มันมันไม่ได้ใช้เยอะมากมายเป็น ซีซีสองซีซีอะไรอย่างนั้นไม่ใช่อ่ะ เนี่ยผมซื้อมาขวดนึงผมใช้มาสามสี่ปีแล้ว แล้วก็ ลงไป ละลายละลายแบบนี้เลย แค่นี้ครับสำหรับ ซิงค์ ส่วนใช้แล้วมันดียังไงเดี๋ยวเรามาใครอยากรู้เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นตัวที่สองเป็นจะเป็นยาฆ่าเพลี้ย ยาฆ่าเพลี้ยผมจะใช้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ซีซี ถึง ศูนย์จุดห้า ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะ วันนี้ผมฉีด สิบหก ลิตรผมก็จะใช้ประมาณ แปดถึง ประมาณแปด ซีซี แล้วก็ ใส่เข้าไป แล้วก็คนให้มันละลายก็แค่นี้เอง ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ ยาเชื้อรา เชื้อรานี่เราก็ขาดไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเราขาดปุ๊บเดี๋ยวดอกมันก็จะเป็นราแล้วหัวมันก็จะลาย ส่วนยาเชื้อรานี่ผมจะใช้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร ใครใช้กี่ลิตรก็ไป คิดกันเอาเองนะ แต่ของผมผมฉีด สิบหก ลิตร ผมก็จะใช้อยู่ประมาณ สอง ซีซีกว่าๆ แล้วก็ละลายแค่แบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเอาไปใส่ถังแล้วก็เขย่าถังแล้วก็เราก็จะฉีดกันเลย เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วครับ สูตรหนึ่งของผม แต่เดี๋ยวสูตรสองเรามาว่ากันอีกที แต่ย้ำไว้ก่อนนะ ใครที่รู้ใครที่เก่ง ก็ ทำตามสไตล์ของคุณไป ไม่ต้องมาอะไรกับสูตรของผมมาก ผมทำตกไซส์ผมก็มีน้อยอยู่แล้ว ผมก็ไม่เครียด แค่นี้นะ